สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะมาทำเทียบชนหลักสิบล่างนะคะ ก่อนจะมาดูสูตรนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลข เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชค จากช่องจับเลข channel ค่ะ คลิปนี้จะเป็น หลักสิบล่างนะคะ ชนกัน2สูตรเนาะ เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้ดูนะคะ แล้วแอดจะ จับคู่ตัวเด่นให้นะคะ มาดูเลยนะคะ งวดแรกนะคะ งวดที่1ชนกันที่0กับ7นะคะ ออก09เนาะ เข้าที่เลข0นะคะ สูตรนี้เข้า2ตัวนะคะ เข้าหลักหน่วยด้วย มาดูงวดที่2นะคะ งวดที่2ได้1 2 4สูตรแรกนะคะ สูตรที่2ได้4 5 2ชนกันที่2กับ4นะคะ ออก4 3เข้าที่เลข4เนาะหลัก10เนาะ ถูกแล้วค่ะ มาดูงวดที่3นะคะ งวดที่3งวด สูตรที่1ได้7 8 1นะคะ สูตรที่2ได้7 8 5ชนกันที่7กับ8นะคะ เข้าที่7 9เนาะ เข้าเลข7นะคะหลัก10มาดูงวดที่4นะคะ งวดที่4สูตรที่1ได้6 7 9สูตรที่2ได้6 7 4ออก7 8นะคะ ชนกันที่6กับ7เนาะเข้าที่เลข7นะคะ มาดูงวดที่5นะคะ งวดที่5สูตรที่1ได้8 9 1สูตรที่2ได้8 9 6นะคะ เข้าที่เลข9เนาะเข้าหลัก10 ชนกันที่8กับ9นะคะ อ่ะมาดูงวดที่6นะคะ งวดที่6สูตรที่1ได้780สูตรที่2ได้674ชนกันที่เลข7ตัวเดียวนะคะ เข้า79เนาะ สูตรนะคะทำอย่างเงี้ยมันก็เข้าหมดแหละค่ะแต่ว่าจะใช้จริงหรือเปล่าอันนี้มาดูอีกทีหนึ่งนะคะ มาดูงวดที่7นะคะ งวดที่7สูตรที่1ได้791สูตรที่2ได้341เข้าที่เลข1นะคะ ชนกันที่เลข1ก็เข้าที่เลข1เนาะ ออก17นะคะสูตรนี้เข้า2ตัวนะคะ เข้าหลักหน่วยด้วย อ่ะมาดูงวดที่8นะคะ งวดที่8ได้679กับ563ชนกันที่เลข6เนาะก็เข้าเลข6เลยนะคะ เข้าออกที่60เนาะ อ่ะมาดูงวดที่9นะคะ งวดที่9ไม่ชนนะคะผิดเป็นงวดแรก เลขไม่ชนเนาะออก42เข้าที่หลักหน่วยคือตัวเดียวนะคะอันนี้ งวดนี้ก็ผิดเป็นงวดแรกนะคะ มาดูงวดที่10นะคะ งวดที่10เนี่ยแอดเริ่มทำตั้งแต่งวดนี้นะคะแต่แอดยังไม่ได้ลง ให้ งวดนี้ชนกันที่3กับ4นะคะ สูตรแรกได้3 4 6สูตรที่2ได้3 4 1ชนกันที่3กับ4ออก3 1นะคะ31เนาะเข้าที่เลข3นะคะ ที่แอดให้วิ่ง3นะคะเพราะมันชนกันแอดเอาสูตรนี้มาเทียบดูนะคะ เข้าหลักหน่วยเนาะแต่แอดไม่ได้ เน้นให้ที่31นะคะ อ่ะ มาดูงวดที่11นะคะงวดที่11ได้สูตรที่1ได้3 4 6สูตรที่2ได้8 9 6ชนกันที่เลข6นะคะ มาเดี๋ยวแอดจะคิดสูตรให้ดูนะคะ อ่ะ แป๊บนึงนะคะ สีหาย อ๋อ สูตรที่1นะคะใช้หลักหมื่น นี่นะคะสูตรที่1ใช้หลักหมื่นก็คือเลข1นะคะ1บวก10ท้ายครั้งที่1เอ้ยร้อยท้ายครั้งที่1นะคะ ถูกแล้วค่ะร้อยท้ายครั้งที่1ก็คือเลข4นะคะ บวก หน่วยท้ายครั้งที่1คูณ2 7 2 14ใส่แต่เลข4นะคะแล้วก็บวก4คงที่ก็จะได้4 3 12ก็เป็น3 3บวก1ก็เป็น4แล้วบวกอีก2ก็เป็น6นะคะก็คือตัวนี้นะคะ3 4 6ส่วนสูตรที่2ใช้10บนคูณ3 10บนคูณ3ก็ได้0นะคะ0แล้วก็ หน่วยบนคูณ2ก็ได้8นะคะ4 2 8ก็จะได้8 8บวก1ได้9 9บวก7ได้6นะคะชนกันที่เลข6เนาะ รอผลนะคะ อ่ะทีนี้แอดจะมาไล่ให้จับคู่ให้ แอดจับให้แล้วนะคะ คือสูตรนี้นะคะ นี่เลยไล่ตั้งแต่60 69 60 64นะคะ ก็จะมี ตรงนี้เอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวแอดใส่ตรงนี้เลยนะคะ69 60แล้วก็64นะคะ เนี่ยมันจะมีเห็นไหมมันจะมีเลข9มีเลข4แล้วก็เลข0นี่เด่นนะคะ มัน บางคนอาจจะดับนะคะแต่แอดว่าไม่น่าดับนะ แล้วมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่แอดว่าน่าจะมา เพราะว่าหน่วยมันก็อยู่หลัก6ด้วยนะคะอยู่ เลข6มันอยู่หลักหน่วยด้วยนะคะอีกตัวหนึ่งแอดขอฝากด้วยนะคะ3 6 3เนี่ยมันก็เด่นนะคะมันเด่นแต่มันไม่มาหลักหน่วยเลยมันมาแต่หลักสิบ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะเทียบดูหลักหน่วยให้ดูนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ นี่ค่ะชุดเต็มมันเนาะมันก็จะเด่นที่69 60แล้วก็64ถ้ามี3นะคะก็จะมี39 30 34ถ้า6ไม่มานะคะตัวรองอีกทีหนึ่งก็คือเลข3นะแอดคิดว่านะ แต่อันนี้แอดไม่ใส่นะคะไม่ใส่เลข3ใส่ตัวเดียวก็คือ36นะคะ ถ้าคนชอบอีกชุดหนึ่งก็คือ68นะคะ68เนาะ เดี๋ยวแอดขอดูสูตรนะคะว่า เด่นบนมี8ไหมเด่น8เด่นในหลักไหน8เด่นในหลักอะไร แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแอดขอดูหน่อย หลัก10ก็มี8นะคะ ถ้า8แต่แอดว่า เอาเนี่ยแหละค่ะ68แอดว่า8ไม่ค่อยเด่นนะคะแต่ใครชอบ8ก็ใส่แอดก็ใส่68ให้นะคะ อันนี้ถ้าจะเป็น63 63หลักหน่วย3ก็อยู่ในหลักหน่วยได้นะคะชุดนี้ต้องกลับด้วยนะคะ ชุดนี้ต้องกลับด้วย ชุดอื่นไม่ต้องกลับนะคะก็เป็นตายตัวมันเลย ได้แล้วเนาะแอดก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะสวัสดีค่ะ